วันนี้เราจะมาดูคำศัพท์ต่างๆเกี่ยวกับกีฬากันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันชิโร่เช่นเคยครับ เราได้ทำความรู้จักคำศัพท์เกี่ยวกับองกะกุหรือว่าดนตรีไปแล้ว แล้วก็เอกะหรือว่าภาพยนตร์ มารอบนี้เราจะมาทำความรู้จักคำศัพท์ต่างๆเกี่ยวกับสปอร์ตหรือว่ากีฬาครับ กีฬาที่ญี่ปุ่นเนี่ย โดยเฉพาะเวลาเขาถ่ายทอดโอลิมปิกนะ โห ผมนี่ดูเพลินเลย เพราะว่าจะมีกีฬาแปลกๆมาให้เราดูเยอะมากที่เราไม่ค่อยรู้จัก วันนี้ก็จะเอากีฬาที่ผมดูแล้วรู้สึกเอ้ยสนุกจังเลยมานำเสนอด้วยครับ กีฬาในวันนี้เราจะเริ่มจากที่น่าจะรู้จักกันก่อน แล้วก็ค่อยๆไล่ไปทีละอย่าง แล้วก็มีเนื้อหาเพิ่มเติมจากในหนังสือขึ้นมาด้วย ถ้าจะดู ตัวอักษรคำศัพท์ยังไงก็สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์เลยครับ มาเริ่มกันที่คำแรก ソフトボール ソフトボール ก็คือซอฟต์บอล กีฬาซอฟต์บอลเนี่ยที่จริงมันก็คล้ายๆกับเบสบอลเลยเพียงแต่ว่าลูกบอลนั้นจะใหญ่กว่าแล้วก็นิ่มกว่าลูกเบสบอลครับ ก็คือถ้าโดนหัวก็จะเจ็บน้อยกว่านิดนึง <laughs> แต่ถ้าคนปาปาเร็วก็เจ็บเหมือนกันนะ กีฬาซอฟต์บอลนี้ผมเคยฝึกเล่นตอนอยู่มัธยมต้นนะครับ ก็ขว้างลูกก็ได้ แต่รับลูกกับตีลูกเนี่ยไม่โดน <laughs> ต่อไปกีฬาที่ฮิตมากๆเลยที่ Thai ก็คือซักกา ซักกาคำนี้ก็คือ soccer หรือฟุตบอลของบ้านเรานั่นเองซักกากับฟุตบอลเนี่ยจะความหมายต่างกันนะครับ ถ้าซักกาเนี่ยเขาจะหมายถึงฟุตบอล แต่ถ้าฟุตบอลเนี่ยจะหมายถึงกีฬาที่คล้ายๆกับรักบี้แต่ไม่ใช่รักบี้เข้าใจไหม เขาก็เรียกฟุตบอลเหมือนกันอันนั้น แต่ทีนี้รักบี้ในภาษาญี่ปุ่นก็จะเรียกว่ารักบี้ รักบี้ ก็เป็นกีฬาที่คนญี่ปุ่นเขาให้ความสนใจมากพอสมควร เพราะว่าเมื่อไม่นานนี้ญี่ปุ่นเพิ่งเป็นเจ้าภาพกีฬารักบี้ไปด้วย แล้วก็อะไรนะแข่งขันได้รางวัลอะไรสักอย่างมาด้วย ทีมรักบี้ของญี่ปุ่นก็โอ้โหร่างล่ำน่ากลัวมากวิ่งชนแล้วน่าจะกระเด็นแทนนะ ต่อไปบาเลโบรุ บาเรโบรุ วอลเลย์บอลนั่นเองครับ กีฬาวอลเลย์บอลนี้ทีมชาติญี่ปุ่นก็โด่งดังไม่แพ้กันเพราะว่าทีมชาติหญิงวอลเลย์บอลนั้นน่ารักมากทุกคนเลยใช่ไหมไม่รู้เคยเห็นรูปหรือเปล่าผมเคยเห็นรูปแล้วแบบโห น่ารักมากทุกคนจริงๆทีมวอลเลย์บอลหญิงของญี่ปุ่น ถ้ายังไม่เคยเห็นก็ลองหาได้ใน Google ดูเลยครับ ต่อมาบาสเกตบอล บาสเกตบอลก็คือบาสเกตบอลนั่นเอง กีฬาบาสเกตบอลนี้ รู้สึกว่าจะไม่ค่อยได้รับความนิยมในญี่ปุ่นเท่าไหร่ครับ คือในข่าวเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ จะออกข่าวมาก็ตอนที่แบบมีลูกครึ่งญี่ปุ่นได้เข้าทีม NBA อย่างนี้ หรือว่า จุดจุดจุดโอ้ไม่ค่อยมีข่าว <laughs> แล้วก็แต่ว่าถ้าใครที่อยากเล่นบาสเกตบอลในญี่ปุ่นก็ยังสามารถหากลุ่มเพื่อนเล่นได้นะครับ ก็จะมีสถานที่ให้เล่น แล้วก็อาจจะต้องหากลุ่มเล่นนิดนึง โดยผ่านเว็บ Meetup หรือไม่ก็ไปตามสถานที่ที่มีคนเล่นแล้วว่าเอ้ยขอเล่นด้วยเลยอย่างนี้ครับ กีฬาต่อไป เทนนิส เทนนิส เทนนิสนั่นเอง เทนนิสของญี่ปุ่นนั้นก็โด่งดังพอสมควรเลยนะ เพราะว่ามีนักกีฬาระดับมือวางอันดับต้นๆของโลกอยู่หลายคนทั้งชายแล้วก็หญิงเลย ถ้าผู้ชายเนี่ยก็เป็นพรีเซนเตอร์ของ โฆษณาต่างๆเยอะแยะมากมายไปหมดเลย จำชื่อไม่ได้ แต่ว่าจำหน้าได้แม่นมาก แล้วก็ผู้หญิงก็จะมีโอซากะนาโอมิที่เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นใช่ไหม พูดญี่ปุ่นได้นิดๆหน่อยๆ แต่ก็ มีจุดยืนทางการเมืองพอสมควรเลย แบบว่าสนับสนุน การไม่เหยียดเพศ การไม่เหยียดคนผิวสีอย่างนี้ โอ้โห ตอนที่ลงแข่งก็จะใส่มาสก์เป็นคำพูดต่างๆ เกี่ยวกับการเลือกปฏิบัติมากมายเลย เป็นข่าวดังมากครับคนนี้ กีฬาต่อไป โบลิ่งก โบลิ่งก ก็คือโบลิ่งครับ อันนี้ไม่ค่อยมีคอมเมนต์เท่าไหร่ <laughs> เพราะว่านึกไม่ออกว่าญี่ปุ่นเคยเห็นมีลานโบลิ่งป่ะนะ ผมก็ไม่เคยไปเหมือนกัน เพราะว่าที่ Thai ก็ยังไม่เคยเล่นเลย <laughs> ต่อไปกีฬาฤดูหนาวที่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยก็คือ สกี สกี ก็คือสกีนั่นเองครับ สกีที่ญี่ปุ่นก็จะมีให้เล่นในช่วงฤดูหนาวเท่านั้นเลย ซึ่งเพื่อนผมหลายคนก็จะไปเล่นสกีกัน หรือถ้าไม่เล่นสกีก็จะเล่นสโนว์บอร์ด สโนว์บอร์ด ก็คือสโนว์บอร์ดนั่นเองครับ ที่ญี่ปุ่นก็มีนักกีฬาสกีทั้งแบบ อะไรนะ สกีจัมป์ สกีวิบาก แล้วก็กีฬาสโนว์บอร์ดที่ต้องโชว์ทักษะการกระโดดตีลังกาทั้งหลายแหละ ซึ่งผมก็เคยลองเล่นสโนว์บอร์ดที่ญี่ปุ่นมาแล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็ ล้มบ่อยมาก ล้มจนไม่อยากลุกแล้วอะ <laughs> แล้วก็เจ็บก้นไปประมาณ อาทิตย์หนึ่งเลยอะแล้วก็เลยจำได้ว่าไม่เล่นแล้ว ขออยู่บ้านทำขนมดีกว่า ต่อไปเป็นกีฬาฤดูหนาวที่ ผมเพิ่งรู้จักเลยตอนโอลิมปิกฤดูหนาวครั้งล่าสุดเนี่ยก็คือกีฬาคาริงกึ คาริงกึหรือเคิร์ลิงนั่นเอง เคิร์ลิงเนี่ย พูดแล้วจะไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร ถ้าพูดว่าเป็นกีฬาขัดพื้นแล้วพอจะนึกภาพออกไหมครับ คือช่วงฤดูหนาวครั้งก่อนที่จัดโอลิมปิกเนี่ย ทีมเคิร์ลิงหญิงของญี่ปุ่นนี้โด่งดังมาก เนื่องจากว่าพวกเธอเนี่ยมีเสียงร้องที่น่ารัก แล้วก็มีคำพูดติดปากที่ถึงขั้นเป็นคำยอดฮิตประจำปีนั้นไปเลย คือคำว่าโซดาเน โซดาเน ผมก็นั่งดูอยู่ตอนที่เขาแข่งชิงเหรียญทองแดงครับผมก็ลงคลิปตอนที่เขาได้เหรียญทองแดงไว้ด้วยใน YouTube ก็ลองไปดูกันได้ครับ คือที่เขาพูดว่าโซดาเนกันเยอะเนี่ยเพราะว่ากีฬาเคิร์ลิงเป็นกีฬาที่เหมือนต้องใช้สมองควบคู่ด้วย ดูว่าเฮ้ยเราจะชนลูกหินของอีกฝั่งหนึ่งให้มันออกไปยังไงดีบ้าง แล้วพอเขาเห็นด้วยก็โซดาเนโซดาเนโซดาเนโอ้น่ารักมากครับเสียงโซดาเนแต่ละคำ กีฬาต่อไปเป็นกีฬาที่คนญี่ปุ่นชอบมากชอบดูมากคือ สเกโต สเกโตสเก็ตแต่ว่าสเก็ตเฉยๆมันก็คือการแบบแล่นวิ่งแข่งกันอย่างนี้ก็มีเหมือนกันคนญี่ปุ่นก็เก่งอีกกีฬาหนึ่งที่คนญี่ปุ่นเขาชอบมากๆเลยคือฟิกาสเกโต ฟิกาสเกโตก็คือสเก็ตลีลาครับพูดถึงกีฬานี้จะไม่พูดถึงนักกีฬาที่คนญี่ปุ่นชอบมากไม่ได้นักกีฬาคนนี้ชื่นชอบหมีพูห์สุดๆเลยครับก็คือฮันนิวยูซุรุเป็นคนที่ทำท่าอะไรนะยนเต็งไคยนเต็งไคสกุจัมปุอะไรกระโดดหมุนตัว4ครั้งได้คน แรกๆของโลกแล้วก็คนที่แบบทำได้ไม่ค่อยพลาดเลยแล้วเวลาแข่งก็โชว์ความสามารถในการกระโดดหมุนตัว4รอบได้เต็มที่มากผมก็ไม่ค่อยเข้าใจชื่อเขาหรอกครับแต่ว่ารู้แต่ว่าโอ้โหแต่ละท่านี้ถ้าผมแค่โดดนี่ก็คงล้มแล้วล่ะ <laughs> แล้วก็ลองไปดูคลิปได้เป็นคลิปตอนที่เขาได้เหรียญทองจากโอลิมปิกครั้งก่อนครับ เรากลับเข้ามาในหนังสือกันบ้าง เริ่มจากซุยเอ ซุยเอซุยเอก็คือการว่ายน้ำครับซุยเอเนี่ยถ้าจะทำเป็นคำกริยาก็ทำเป็นซุยเยโอซุรุ ซุยเยโอซุรุก็คือว่ายน้ำ กีฬาว่ายน้ำนี้คนญี่ปุ่นก็มีนักกีฬาเก่งๆหลายคนเหมือนกันแล้วก็ล่าสุดมีนักกีฬาผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่า อิเกเอะริกาโกะซึ่งเพิ่งหายดีจากการเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวเมื่อไม่นานนี้แล้วก็กลับมาลงแข่งจนได้เป็นตัวแทนนักกีฬาโอลิมปิกของญี่ปุ่นอีกรอบ โหเก่งมากคือพักฟื้นไปประมาณปีหนึ่งแล้วก็หายแล้วแล้วก็กลับมาเป็นนักกีฬาต่อได้ นับถือจิตใจมากครับ กีฬาต่อไปเป็นกีฬาที่คนญี่ปุ่นชอบดูที่สุดเลย ไม่มีกีฬาไหนที่คนญี่ปุ่นจะชอบไปมากกว่านี้แล้วก็คือยากิว ยากิวเบสบอลครับเบสบอลคืออะไรบ้านเราไม่ค่อยเล่นกันสนามยังไม่มีให้เล่นเลยพอผมมาที่นี่ก็แบบ ไม่รู้จักกฎเบสบอลสักข้อเลยครับไปเล่นแล้วก็งงๆอยู่ <laughs> รู้แต่ว่าอ่ะตีให้โดนตีโดนก็วิ่งตีไม่โดนก็อ่ะออกไปประมาณนี้ เบสบอลก็มีนักกีฬาที่คนญี่ปุ่นชื่นชอบมาก มีนักกีฬาคนหนึ่งที่ได้ไปเล่นอยู่ที่สหรัฐอเมริกาอยู่คนนี้ คนนี้เป็นพรีเซนเตอร์ของ โฆษณาต่างๆในญี่ปุ่นเยอะมากเลย ชื่อว่าโอตานิโชเฮครับ คนนี้อายุน้อยกว่าผม2ปีแต่โอ้โห <laughs> น่าจะรายได้มากมายแล้วจากการเป็นนักกีฬาเบสบอล แล้วก็มีคนอีกคนหนึ่งที่โด่งดังมากในญี่ปุ่นก็คือซูซูกิอิจิโร่ คนนี้ก็เป็นคนที่ทำสถิติโฮมรันได้เยอะที่สุดในโลก หรือว่าในญี่ปุ่นนี่แหละ ก็เป็นคนที่น่าจับตามองอีกคนหนึ่งครับ ก็ถ้าคุยกับคนญี่ปุ่นพยายามคุยเรื่องเบสบอลแล้วเขาจะชอบครับ ถึงแม้จะไม่มีเบสบอลให้เราดูที่ Thai ก็ตาม ต่อไป เป็นกีฬาที่ คนญี่ปุ่นก็แข่งขันกับจีนแล้วก็ สู้พี่จีนไม่ค่อยได้ เพราะว่าพี่จีน เก่งกว่ามากก็คือ ปิงปองครับ ปิงปองเรียกได้2แบบคือทักกิว ทักกิว แล้วก็ปิงปอง ปิงปอง กีฬาปิงปองเนี่ยญี่ปุ่นก็มีนักกีฬาที่เก่งๆอยู่หลายคนเลย แต่พอไปแข่งเจอจีนทีไรก็ <laughs> จีนเล่นโหดกว่าตลอดเลย ผมเคยดูเขาแข่งปิงปองกันแบบ ปกติเราตีเราก็จะตีตัวติดโต๊ะกันใช่ไหม แต่เขาตีกันแบบตัวห่างไปเมตรหนึ่งจากโต๊ะกันอย่างเงี้ย <laughs> ก็แบบ เล่นได้ก็สุดยอดแล้ว แล้วเร็วมากด้วย กีฬาต่อไปเป็นกีฬาที่อาจจะดูว่าเป็นคนอ้วนเล่นกัน แต่ว่าที่จริงแล้วเป็นคนอ้วนที่มีมวลกล้ามเนื้อเยอะเล่นกันนะครับ ก็คือซูโม่ ซูโม่ กีฬาซูโม่เนี่ย เขาจะแข่งกันแบบพบกันหมดใช่ไหม แต่ว่าแข่งกันแค่คนละครั้งเท่านั้น คือจะเจอทุกคนแต่เจอแค่คนละครั้ง ตัดสินแพ้ชนะในรอบเดียวไปเลย ซึ่งเป็นการแข่งขันแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นมาก ผมเคยไปดูซูโม่ครั้งหนึ่งครับที่สถานที่จริงเลย เวลาเขาจะแข่งกันเนี่ย ถ้าเป็นแมตช์ที่แบบมีตัวเก่งคนเก่งๆมาแข่งกันนะ ก็จะมีสปอนเซอร์ มีคนถือแบนเนอร์สปอนเซอร์เยอะมาก แล้วก็จะวนสปอนเซอร์นานมาก จนแบบผมหลับไปเลย แล้วพอเขากำลังจะแข่งปุ๊บ เขาก็มาถึงนักซูโม่ก็จะโปรยเกลือก่อน โปรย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 แล้วก็แบบอ่ะเอามือถ้าเราจะแข่งเขาจะเอามือทุบพื้นสองข้างพร้อมกันนั่นคือสัญญาณว่า เริ่มแข่งกันแล้ว แต่ว่าการทุบพื้นเนี่ยจะแล้วแต่จังหวะของนักซูโม่เองครับ คือเขาก็จะ พยายามทุบพื้นให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่ทันตั้งตัวเราจะได้แบบได้เปรียบในการงัดคู่ต่อสู้ออกไปจากวงสนามสังเวียนออกไป ซึ่งเวลาเขาแข่งกันเนี่ย คู่แข่งประมาณ30วิก็จบแล้วอะแต่โฆษณาแล้วก็ มีการโยนเกลือกับการทำใจเตรียมใจนานมากแต่แข่ง30วิจบ <laughs> แล้วก็ถ้าคนดูถูกใจมากเนี่ยเขาก็จะ โยนเบาะแล้วก็ให้มันหมุนไปกลางอากาศเลยครับ <laughs> คือดูฉากไหนแล้วก็แบบเอออันนี้ตื่นตาตื่นใจดี <laughs> ถ้ามีโอกาสก็ลองดูซูโม่ก็ได้ครับที่ญี่ปุ่นเขามักจะถ่ายทอดสดอยู่บ่อยๆเลย ต่อไปเป็นกีฬาญี่ปุ่นที่มีคำว่าโดต่างๆกันแล้วครับ เริ่มจากยูโด ยูโด ก็คือยูโดครับยูโดเนี่ยเป็นกีฬาที่เน้นความอ่อนไหวของร่างเอ้ยอ่อนไม่ใช่อ่อนไหว อ่อน อ่อนเนาะอ่อนช้อยของร่างกายคือเน้นความ ยืดหยุ่นของร่างกายครับเพราะว่าดูจากคันจิตัวจูเนี่ยแปลว่าความยืดหยุ่นครับ ก็คือเวลาโดนทุ่มก็จะไม่เจ็บเวลาทุ่มคนอื่นเราก็จะไม่เจ็บแล้วก็ใช้ทักษะต่างๆในการต่อสู้กัน แล้วเนื่องจากเป็น กีฬาแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็จะแข่งกันแบบรอบเดียวจบไม่มีการแข่งซ้ำรู้ผลแพ้ชนะภายในรอบเดียวไปเลย มาดูตัวโดต่อไปก็คือเคนโด เคนโดก็คือเคนโดนั่นเองครับเป็นการใช้ดาบไม้ไผ่ในการฟาดอีกคู่ต่อสู้ให้ได้นั่นเองกีฬาเคนโดก็ต้องฝึกหนักเหมือนกันนะกว่าจะได้ตอนเคยไปฝึกเคนโดเหมือนกัน มาถึงก็ให้จับดาบที่เขาเรียกดาบไม้ แบบที่ไม่ใช่ไม้ไผ่นะแต่เป็นไม้แท่งเดียวเขาเรียกว่าโบเกง จับโบเคงแล้วก็ฝึกท่าอยู่สักพักหนึ่งแล้วถึงจะค่อยเลื่อนขั้นไปจับคีไนที่เป็นดาบไม้ไผ่ครับแต่ก็ไม่ทันจับคีไนก็เลิกเรียนไปก่อนเพราะว่าสถานที่ไกลมาก กีฬาต่อไปก็เป็นโดเหมือนกันอันนี้คือคิวโด คิวโดคิวโดก็คือการยิงธนูแบบญี่ปุ่นครับคือคันธนูของคิวโดเนี่ยจะยาวมาก ยาวประมาณ2เมตรได้2เมตร up ชัวร์ๆแล้วแต่ความสูงของเจ้าของคันธนูนั้นๆคิวโดก็ล่าสุดผมก็ดูอนิเมะเรื่อง จืรุเนะ เป็นเสียงของการดีดลูกธนูออกไปจากคันธนู สนใจไปดูกันได้ใน Netflix ครับไม่แน่ใจว่าเข้า Thai แล้วหรือยัง แต่ว่าคิวโดเนี่ยไม่ใช่กีฬายิงธนูแบบสากลนะกีฬายิงธนูแบบทั่วๆไปที่เขาแข่งกันเนี่ยเขาจะเรียกว่า อาเจดี อาเจดี ก็คือทับศัพท์มาจากคำว่า archery นั่นเองครับ คันธนูของคิวโดเนี่ยจะ simple มากเป็นแบบ แท่งไม้ไผ่แท่งเดียวประมาณนั้นแต่ว่า archery เนี่ยจะมีความซับซ้อนมากเลยลองไปหารูปดูได้ใน Google เลยครับ มาดูอีกโดนึงก็คือไอคิโด ไอคิโด ไอคิโดเนี่ยเป็นกีฬาที่ต้องใช้สมาธิพอสมควรเลยนะผมว่าเหมือนเป็นการ ดูว่าจิตใจของเราอยู่ตรงไหนแล้วก็ เอา คอยจับ สัญญาณจิตใจของคู่ต่อสู้แล้วก็ต่อสู้กันประมาณนี้ คือไม่ใช่เป็นกีฬาที่ใช้กำลังต่อสู้อย่างเดียวแต่ว่าดูถึงจุดการใช้กำลังด้วยแล้วก็ใช้จุดเหล่านั้นให้เป็นประโยชน์ครับ อันนี้เพื่อนคนญี่ปุ่นเล่ามาที่เขาเรียนไอคิโดนะแล้วก็มีรุ่นน้องผู้หญิงที่เด็กกว่าผมประมาณ 2-3 ปีเรียนไอคิโด เขาก็พูดแบบไม่กลัวเลยนะว่าเนี่ยเดี๋ยวหนูเรียนไอคิโดมาแล้วหนูทุ่มพี่ได้สบายเลยนะผมก็ไม่เป็นไรไม่อยากลองตรงนี้เดี๋ยวเจ็บ ต่อไปเป็นกีฬาของญี่ปุ่นเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ลงท้ายด้วยโดแล้วจะเรียกว่าคาราเตะ คาราเตะ ก็คือคาราเต้นั่นเองครับคาราเตะเนี่ยดูจากคันจิจะหมายถึงว่ามือเปล่าครับคือเป็นการต่อสู้ด้วยมือเปล่านั่นเองครับใช้มือใช้ร่างกายเป็นอาวุธ ต่อไปเป็นกีฬาที่โดแต่ว่าไม่ใช่ของญี่ปุ่นนะคือ เทควันโด เทควันโดก็คือเทควันโดนั่นเองครับเทควันโดเนี่ยถ้าเขียนแบบคันจิเนี่ยจะอ่านว่าไทเกงโด ไทเกงโดเทควันโดนี่ผมก็เคยเรียนตอนป.1 เรียนได้ประมาณ 2-3 ครั้งก็เลิก จำได้ว่าแม่เล่าให้ฟังว่า ตอนที่เขาให้เราฝึกท่ารำอะไรเงี้ยผมก็เรียนหรอกเรียนด้วยความสนุกเลยแหละแต่ว่าพอเขาให้สู้กับเพื่อนเท่านั้นแหละเลิกเรียนเลย <laughs> ไม่รู้ทำไมเลิกเรียนทำไมเนี่ยโตมาเป็นคนอย่างนี้ไปซะงั้น แล้วก็อีกกีฬาหนึ่งที่ยกมาในตอนนี้ก็คือไทโซ ไทโซยิมนาสติกนั่นเองครับยิมนาสติกของญี่ปุ่นก็ออกข่าวบ่อยมากเพราะว่ามีนักกีฬาตัวเก่งๆของญี่ปุ่นเยอะแล้วแต่ละคนก็สามารถแสดงเวลาแข่งได้อย่างสุดยอดมากๆเลยครับ ทีนี้ถ้าพูดถึงคำว่าไทโซเนี่ยญี่ปุ่นเขาจะมีราจิโอไทโซ ราจิโอไทโซ เป็นรายการออกกำลังกายทางวิทยุที่มีมาตั้งแต่นานมาแล้ว เป็นการออกกำลังกายตามจังหวะเพลงเขาก็จะมีว่าหายใจเข้าหมุนแขนแล้วก็ถ้าใครยืนไม่ไหวก็ทำท่านั่งกันนะอะไรอย่างนี้ซึ่งราจิโอไทโซเนี่ยมี story ให้เล่าเดี๋ยววันหลังไว้เล่าดีกว่าเกี่ยวกับราจิโอไทโซครับ และนี่ก็คือคำศัพท์เกี่ยวกับกีฬาครับ หวังว่าคงจะไม่เยอะเกินไปนะ เพราะว่าเมาส์เพลินมากเลย พูดถึงแต่ละเรื่องแล้วก็มีเรื่องให้เมาส์ตลอด เอาเป็นว่าเรามาทวนคำศัพท์ในตอนนี้กันหน่อยละกันครับ สปอร์ต สปอร์ต กีฬา ソフトボール ソフトボール ซอฟต์บอล サッカー サッカー ฟุตบอล ラグビー รักบี้ รักบี้ バレーボール バレーボール วอลเลย์บอล バスケットボール バスケットボール บาสเกตบอล テニス テニス เทนนิส โบลิ่ง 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 スキー スキー สกี カーリング คาร์ลิง เคอร์ลิง スケート สเกต สเก็ต フィギュアスケート ฟิกิวอาสเกโต สเก็ตลีลา 水泳 水泳 ว่ายน้ำ 野球 野球 เบสบอล 卓球 卓球 ปิงปอง ซูโม่ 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 柔道 柔道 ยูโด เคนโด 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 คิวโด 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 หรือว่าการยิงธนูแบบญี่ปุ่น อาเจรี อาเจรี ยิงธนู ไอคิโด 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 คาราเตะ คาราเตะ คาราเต้ เทควันโด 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 ไทโซ ไทโซ ยิมนาสติก ラジオ体操 ラジオ体操 รายการออกกำลังกายทางวิทยุ ถ้าคุณติดตามรายการ Hi Japanese มาตั้งแต่ episode ที่ 1 คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด 2,961 คำและสำนวนครับ ติดตามคำศัพท์ได้ในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบายเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการ Hi Japanese กับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกๆวัน ได้ทาง Spotify YouTube แล้วก็ Podbean ครับ ถ้าชื่นชอบรายการ Hi Japanese ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน มาตาไอมาโช สวัสดีครับ